กลางมาแล้ว
มาล่างมาล่างเจ็บแล้ว เฮ้ยกินเลือดไปแล้วพี่
โอ้
ไม่น่าเลย
ได้ไปเลย
กลางนะพี่
ปล่อยบีนะแฟบผมปล่อยบีนะ
มาล่างสองตัวเลย
โอ้เมาส์ติดไอ้เวนแบงค์ล่างสวย
แบงค์รอไว้แบงค์
เออเออไอ้แม็ก
เอาให้หมดเอาให้หมดสี่ตัว
ร้อย
กูเหมือนกูวิ่งเล่นอ่ะชิบหาย
โอเค เมาส์มันติดว่ะไอ้เวนเมื่อกี้แม่งไอ้แม็กเห็นที่ร้านมันมีขอบเห็นปะ
สอง
อืมไม่มีครับ
ที่วางมันมีขอบอ่ะไอ้น่ะกูไปติดตรงนั้นเนี่ยไอ้เชี่ย
อืม
ขอบลองเมาส์ป่ะ
เอ้ย
ไปติด
เออกูไปติดขอบแม่ง
โอ้มาล่างอีกแล้วมาเร็วชิบหายเลย
แม็กไอ้แบ็คไอ้อาร์มลองออกนะ
โบดิ้นไปแล้วเนี่ย
มีอีกตัวนะคิดนะ มาล่างแม่
โอ้โหโทษทีอาร์ม อาร์มโทษเว้ยมาไม่ทัน
โอ้โหเฮียอยู่กันสองคนกูโดนยิงตายหายแล้ว
กูหลุดกูหลุดฝ่ายกูจะหลุดหัวโค้งมาได้เหี้ยกูมาไกลโทษที
ไปดูข้างบนอยู่
อื้อหือ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ข้างบนแตก
มาดูไวล่างคนหนึ่งพี่
ตั้มวิ่งนะ ถ้าแบงค์กลับแล้วไปดูแค่อาร์มนะ
บนจะเข้า
วายบนจะเข้าแล้ว เหลือแปด
โบ้ระเบิด
มันก็ตายแล้ว วายบนนะพี่ระวังกระจก
ไออีกตัว
โอ้ยเฮียนี่อีกแล้วไอ้สัส โอ้ย
ตัวนี้เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โทษที หลังนะ โอ้โหบนป้ามึงนี่
มันโดดมันโดดไง
มันโดดหลังๆ
แม็กไม่หันหลังสองคน
ผมวิ่งหลังมันอยู่
อามพี่ขอโทษพี่
สองรอบแล้ว
พี่ผิดไปแล้วพี่ผิดไปแล้ว
นี่ว่างเบียร์แพทย์
บีบีบีเยอะบีได้เลย
เอาวะ
เฮ้ยบนห้องยิง
ปาแก๊ปไงพี่แก๊ป
วาย
โบ้ระวังนะ
บ้านตัว
กลางโดนระเบิด
ลานเยอะลานเยอะลานลูกปั้นเยอะ
บนก็จะเข้านะ
บ้านบ้าน
เหลือสิบสองนะ
เดี๋ยวเจ็บแล้วสิบหก
โบ้ม
แป๊บเจ็บเบียร์แป๊บไปนะ
ใครจะหนิงไม่ตายเหรอ
กลางกลางมีนะกลางมี
หนิงโยนปืนมาพี่ดิ
กลางตาย
โยนปืนมาพี่ดิ
สามปีมาแพทย์ สามมา
โอ้โหแม็กยิงดิ
ยิงอะไรตายแล้ว
อ้าวเหี้ยเอ้ย ทำไรไม่ไร
โมบีตัว
ตัวอยู่ไหนเนี่ย
บีอยู่บีตัวอยู่นี่บี
ตายไม่ตาย
สองเลย แต่สองคน เลย
Bomb has been planted.
อยู่บีพี่บี
หนึ่งไม่ต้องยิงใครนะหนึ่งไม่ต้อง
กินเลือดอีก
เออแดกเลือด
ทำอะไรนะ
มันอยู่ในที่วางที่วาง
วางบีแบงค์ ที่วางบีแบงค์
รอด้วยรอด้วย
ถึงไหนแล้วเนี่ย
แล้วมาแล้ว
เอาพร้อมกันเลยเอาพร้อมกันเลย
เอาเลย
สวยกู้เลย
Bomb defused.
ไม่ได้อ่านชื่อห้องเลยไอ้เหี้ย บอกซ้อมทีมแม่งแดกเลือดไอ้เหี้ย
Mission success. All right, let's move out.
มันลืม
แข่งมีแดกเลือดปะเนี่ยก็ใช้หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยวะ
ระวังวายโบนนะพี่
โก้ข้างบนเต็มเลยนะ
อยู่กลางไม่มีสักตัวเลย
บีบี
แทบบีแล้ว
เอามาแม็ก
พี่แบงค์ดูข้างล่างแทนผมหน่อยพี่แป๊บนึง
ตัวแม็กตัวอีกตัวแม็ก
ระวังมันส่องไกลนะ
ต้องเอานะ
แม่งค่ะ บ้านสามตัวเลยเจ็บแล้วเจ็บหมดแล้วจัมโบ้ โอ้โหนี่มี มีหมด
Blue team win.
โหดกันเหลือเกินว่ะ
โอ้มาแบ่งเลย